อ่ามาครับมาเจอกันกับตัว table นะครับผมรุ่นนี้รุ่น พี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์ นะครับผม พี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์ ยกได้เมตรยี่สิบแปดเซน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาลองกันหนึ่งร้อยห้าสิบโล เราจะลองยกของอ่ะช่วยกันยกหน่อย โอ้โห อ่ะ วาง เออ นี่น่าจะกี่โล น่าจะ สามสิบหกสิบ อ่ะประมาณสักเจ็ดสิบโลโดยประมาณโอเคลองยกดูเลย
ครับผม
เหยียบไปเลย อ่านี่ความหนักความอะไรของมันนะครับผม ความกว้างของ table นะครับผมเจ็ดสิบนะครับผมเออยาวเจ็ดสิบนะครับผมกว้างสี่สิบห้าสูงสุดยัง
ถูกแล้วครับ
ในสเปคมันบอกว่าต้องเมตรยี่สิบแปดใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่นี่ล่อมาเมตรอ่าสามสิบเอ็ดสามสิบสองแล้วอ่ะให้เกินเหรอทำไมเราเป็นคนอย่างเงี้ย อ่าก็ดีครับ <laughs> ใช่ไหมรุ่นนี้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล capacity อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโล
ครับ
มีมาตรฐาน ที ยู วี นะครับผมอ่าแล้วก็มาตรฐาน จี เอส นะครับผมแล้วก็มาตรฐาน ซี อี ส่งออกยุโรปนะครับแล้วก็บริษัทอ่า Multi-X The Good Wheel ของเราก็มีมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ด้วย แถมมีช่างด้วย
ครับ
แถมประกันด้วย
ครับ
ส่งให้ด้วย อ่าเอาไงอีกไม่รู้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราเป็นคนซื้อขายกัน ลูกค้าไปเช็คมาหลายๆที่ก่อนแล้วค่อยมาคุยกับเราก็ได้เนาะว่าจะต้องการยังไงอะไรยังไงนะครับผมเราก็พร้อมที่จะเจรจาต่อรองกันเนาะของซื้อของขายก็ว่ากันไปตรงๆนะครับลูกค้าก็สามารถเห็นของตรงๆได้ไม่มีเมคเลยของที่ลูกค้าได้รับก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับสวยงงสวยงามอย่างนี้เลยมาจากโรงงานอย่างนี้เลยครับ ผลิตเราก็ โอ เอ็ม โดยตรงจากโรงงานครับผมไม่ได้ไปมีตัวทงตัวแทนที่ไหนทั้งนั้นทำมาเกือบสิบปีแล้วครับผมสำหรับตัวพวกอย่างนี้ ก็ ยินดีครับที่จะดูแลลูกค้าลองปลดลงครับ ปลดลงแล้วลองเข็นได้ไหม
ได้ครับ
อ่าเราลองแบบเหมือนใช้จริง อ่านี่ครับ ตัวนี้ก็จะเล็กๆน่ารักไม่เปลืองพื้นที่ไว้ที่บ้านก็เหมาะนะฮะไว้ที่โรงงานก็ได้ ว่าไปเลย อ่าหมุนหมุน นะครับผมยังไงก็ขอบคุณกับลูกค้าเก่าของเราทุกๆท่านนะครับผมที่อุดหนุนเจ้าตัวนี้ไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวหนึ่งร้อยห้าสิบโลสามร้อยห้าสิบโลเป็น stacker manual เป็น hand pallet นะครับ
ใช่ครับ
พวกนี้ตัวไหนที่เราบอกมีประกันคือมีประกันนะครับเรารับประกันจริงๆแล้วเราก็มีทีมดูแลให้กับลูกค้าจริงๆนะครับผมไม่ได้หนีไปไหนหรือว่า คือง่ายๆเรามีทีมที่รับ after sale ต่างหาก ไม่ใช่ทีมเซลล์ที่ว่าสักแต่จะขายอย่างเดียว เราดูแลลูกค้าหลังการขายด้วยอันนี้คือหัวใจหลักของเราที่ทำให้เราอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เป็นสิบปีมาเนี่ยนะครับผมยังไงก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ